เพลงเร็วเพลงสุดท้ายนะฮะ กับเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร ครับผม รักคุณนั้นจะยิ่งกว่าใครมอบลงดวงใจเอาไว้ที่คุณห่วงคุณน่าจะยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณนะไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ไปลูกบิดแล้วเรียกปิดกลอนไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ของหัวใจ ของคุณ รักคุณนั้นจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้ปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานคุณน้องกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรักปากว่ารักจากใจ ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักแต่คุณนะรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณนั้นจะยิ่งกว่าใครปิดตาได้ปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเอาบนบานคุณน้องกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรักปากว่ารักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ตราบใดก็กับคุณ รักคุณจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
อะไร
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
ส่งเสียงดัง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หมดรอบเพลงเร็วครับนั่งพักผ่อนก็ได้ครับผมนะฮะ
ต้องนั่งไหม
โอ้โห
จะมีใครนั่งไหมล่ะ
แก๊งนี้นี่เหมือนเด็ก18เข้าผับ
<laughs> มันยังไงล่ะ
โอ้โหเยี่ยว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  นะ18ที่เหลือโอ้โหพูดสะเทือนกันหมด ขอบคุณครับตัวเล็กน่ารักมาก อะไรนะแม่ ไม่ถึงเหรอ มันอยู่อีกนานอยู่อีกนาน ขอบคุณครับโอ้โห เห็นแม่แม่เป็นความสุขผมก็ happy ด้วย นะฮะ อ๋อ ขอบคุณครับเกาลัดเป็นสร้อยคอเกาลัดนะครับขอบคุณมากครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ คัดพิเศษเกรดเอด้วยนะครับขอบคุณครับนะฮะ อันนี้แกะเม็ดยังครับเนี่ย
ก็ไปแกะเอาเอง
ก็ไปแกะเองเหรอครับโอ้โห
ครับ
ขออนุญาตเก็บนะฮะหนักใช้เล่นกลัวกระดูกคอจะเคลื่อนนะฮะ
คอ ครับผม คล้องที่คอโบเลยครับคล้องเลยครับครับดีมากครับผม โบจะได้รู้ว่าหนักไหม
ใช่ เกิดเป็นผู้หญิงต้องอดทน ครับอ๋อขอบคุณครับ รอนานแล้วเหรอจ๊ะ
โบบอกไม่น่าพี่ใหญ่ไม่น่าเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะเดี๋ยวคนนะขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับเพลงที่ขอไว้อาจจะไม่ค่อยได้จัดให้เท่าไหร่
ใช่ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องมีงานต่ออีกที่หนึ่งนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ทอนเวลาหรอกนะครับเราเล่นเต็มเวลาแล้วน้องก็ร้องเต็มสคริปต์ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผม
ครับผม โอ้โหพี่ชมว่าหล่อด้วยผมก็ปากหวานมากนะขอบคุณครับ
เขาชมแรงคนเดียวใช่ไหม
เขาชมพี่ใหญ่ด้วย
ไม่จริงนะมั้งอย่ามาพูดให้พี่ดีใจ
ใช่ไม่จริงนะ
ก็ ทำไมมาตัดบทง่ายๆขนาดนั้นล่ะ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับผู้หญิงคนนั้นคนไหนแล้วแม่ขอบคุณครับ
อ๋อ นี่ไงคนนี้ไงคนที่ชื่อแม่ดานี่แหละ
คนนี้ โอ้ย
หมูสะเต๊ะด้วย
อ๋อไม่ได้หมดสเตย์ด้วย
เอากระโถนไหม
คืนไปแล้วครับ
คืนเสลด
คืนกระโถนไปแล้วครับ
นี่
เฮ้ยคุณตองคุณตองโอ้
ไม่ทันไงไอ้พวกนี้มันไม่ทันแล้วนะเราเนี่ยมัน
ตบสวยเลยเมื่อกี้
นี่
สาริกาและลังมาเพิ่ม อ๋อที่แก่เกาลัดเหรอครับขอบพระคุณมากครับเป็นเกียรติกับชีวิตผมมากเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วง
ที่แก่เกาลัดใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่ฝากระติกน้ำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อที่แก่เกาลัดขอบคุณครับวันนี้ก็ปิกกีตาร์นะครับเนี่ย
บอกตรงๆเลยนะ
เดี๋ยว
จนป่านนี้นะผมยังแกะเกาลัดไม่ได้สมบูรณ์สักลูกเดียวตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ย แกะไม่เป็น
ผมกินทั้งเปลือกเลยครับ
ฮะ กินทั้งเปลือกแล้วจะเสียงดีไหม
เสียงดีครับ
โบขอพี่สักสองลูกสิ จะกินทั้งเปลือกให้ดู
เอาจริงนะ
เราก็ซื่อเกิน